สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ พบกับช่อง Kumtoto channel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำพริกเห็ดขอนหรือว่าซุปเห็ดกระด้างของภาษาอีสานค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะใช้เห็ดขอนสดนะคะ หรือว่าเห็ดกระด้างสดค่ะ เห็ดกระด้างสดก็คือเห็ดที่ยังไม่ตากแดดนะคะ เก็บมาจากขอนใหม่ๆค่ะ พอเราได้มาเราก็จะตัดขาทิ้งนะคะ บางทีเขาอาจจะมีเศษเปลือกไม้ค่ะ แล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดแบบนี้นะคะ ถ้าดอกใหญ่ก็ฉีกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะซุปเห็ดกระด้างใส่ถั่วฝักยาวนะคะ หรือว่าจะใส่มะเขือก็ได้ค่ะ เนื่องจากตัวเนื้อเห็ดเขาจะมีความหยาบและก็กระด้างนะคะ ถ้าซุปเฉพาะตัวเห็ดเพียวๆก็จะไม่อร่อยค่ะ เราต้องใส่ถั่วฝักยาวหรือว่ามะเขือลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ รอจนน้ำเดือดแล้วนำเห็ดลงไปต้มนะคะ ต้มประมาณห้านาทีค่ะ พอต้มได้ห้านาทีเราถึงจะนำถั่วฝักยาวลงไปต้มค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะ ถั่วฝักยาวก็ต้มห้านาทีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูค่ะว่าเนื้อถั่วเขาเปื่อยหรือยังค่ะ เนื้อถั่วเปื่อยแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ตักเห็ดและถั่วออกนะคะ พักไว้เขาเย็นนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วมาหั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเห็ดมาหั่นแบบนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าบ้านไหนมีผู้ใหญ่ทานด้วยนะคะ เราก็ต้องสับเห็ดให้ละเอียดนิดนึงค่ะ เพราะเห็ดนี่เคี้ยวยากมากๆเลยนะคะ สับเห็ดก็จะเพิ่มความอร่อยด้วยนะคะ เนื่องจากเขาเข้ากับเครื่องปรุงได้ดีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมปลาทู หอมกระเทียมเผาค่ะ จากนั้นก็เติมพริกป่นลงไปในครกค่ะ ตามด้วยหอมกระเทียมเผาค่ะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ตามด้วยเนื้อปลาทูค่ะ ใส่เนื้อปลาทูด้วยก็จะเพิ่มความนัวแล้วก็ความกลมกล่อมนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำต้มเห็ดลงไปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็นำถั่วและเห็ดลงไปโขลกเลยค่ะ ถั่วละเอียดแล้วก็ตามด้วยเห็ดค่ะ สำหรับรสชาติก็ปรุงตามชอบเลยนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วก็จะได้เพิ่มความหอมนะคะ ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีฝรั่งก็จะดับคาวของน้ำปลาร้าค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับซุปเห็ดกระด้างหรือว่าน้ำพริกเห็ดขอนค่ะ บางพื้นที่อาจจะเรียกว่าเห็ดบดนะคะ เป็นเมนูหน้าแล้งของคนอีสานสมัยก่อนค่ะ เนื่องจากหน้าแล้งไม่มีเห็ดทาน ชาวบ้านก็จะนำเห็ดบดหรือว่าเห็ดขอนไปตากแดดนะคะ เห็ดก็จะแห้งแข็งและก็กระด้างมากๆเลยค่ะ เป็นวิธีถนอมอาหารของชาวภาคอีสานสมัยก่อนค่ะ เมนูที่นิยมมาทำก็คือซุปเห็ดกระด้างค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่อร่อยมากๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง Kumtoto channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ